ทีฮับภาพยนตร์ ภูมิใจเสนอมือนรกพระเจ้าคลั่งให้เสียงสปอยโดยเชียร์พล เริ่มกันที่ครอบครัวของยงโฮวันนี้เขากับพ่อมาที่โบสถ์เพื่อสวดภาวนาเหมือนที่เคยทำและแน่นอนว่าหลักคำสอนของที่นี่คือ นอกจากจะบอกให้ทุกคนเป็นคนดีแล้ว บาทหลวงยังบอกให้ทุกคนมีศรัทธาในตนเองและพระผู้เป็นเจ้าขอแค่เรามีศรัทธาไม่แน่คำขอของเราอาจจะเป็นจริงก็ได้ถึงแม้มันอาจไม่ได้สมหวังดั่งใจนึกแต่ก็อย่าเพิ่งหมดหวังก่อนซะละทางฝั่งยงฮูที่ได้ยินแบบนั้นเลยถามพ่อว่าพ่อฮะตอนนั้นพ่อได้ขอให้แม่มีชีวิตอยู่หรือเปล่าพ่อเลยบอกว่าขอสิพ่อขออย่างสุดแรงกล้าเลยนะแต่ที่แม่ไม่อยู่คงเป็นเพราะแม่คงอยากให้ลูกเกิดมาอย่างปลอดภัยมากกว่า แม่คงมีแรงศรัทธามากกว่าพ่อก็ได้ต่อมาพ่อของยงฮูได้ออกไปทำงานนะครับเขามีอาชีพเป็นตำรวจซึ่งวันนี้เขามีเวรตั้งด่านดูแลความเรียบร้อยจนกระทั่งมีใครบางคนซิ่งรถมาเหมือนคนเมาฝั่งพ่อยงฮูที่เห็นแบบนั้นจึงให้คนขับเป่าที่วัดแต่ว่าไอ้คนขับมีท่าทีประหลาดไม่ยอมทำตามแล้วมันก็ดันเหยียบมิดไม้ซิ่งออกไปทันทีทางด้านพ่อยงฮูก็ไม่ยอมปล่อยไปง่ายๆล่ะครับไอ้คนขับก็เลยสับศอกจนทำให้พ่อยงฮูร่วงลงและถูกเหยียบซ้ำ แน่นอนว่าพ่อยงฮูยังไม่ตายนะครับแต่อยู่ในขั้นโคม่าพอยงฮูเห็นพ่อเป็นแบบนี้เขาจึงรีบมาที่โบสถ์เพื่อสวดภาวนาขอให้พ่อหายดีระหว่างนั้นบาทหลวงมาเจอเลยเข้ามาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่ายงฮูเลยบอกว่าพ่อผมไม่สบายฮะ ถ้าผมสวดขอกับพระเจ้าพระเจ้าจะรับฟังผมไหมฮะบาทหลวงก็เลยบอกว่าถ้าเธอตั้งใจภาวนาพระเจ้าจะรับฟังเธอนะเรามาสวดด้วยกันเถอะ และถึงแม้ว่ายงฮูจะสวดภาวนายังไงความหวังนั้นก็ไม่เป็นจริง ในคืนนั้นยงฮูได้ฝันเห็นพ่อตัวเองเป็นความฝันที่พ่อได้มากล่าวคำล่ำลากับลูกพ่อจะอยู่ข้างๆลูกเสมอนะนั่นแหละครับมันทำให้ยงฮูรู้เลยว่าพ่อตัวเองได้จากไปแล้วและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมายงฮูก็ไม่เคยเชื่อและศรัทธาในพระเจ้าอีกเลย ยี่สิบ ปีต่อมาตอนนี้ยงฮูมีอาชีพเป็นนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับซึ่งวันนี้เขามีแมตช์ชิงแชมป์ระดับโลกกับไมเคิลประวัติการสู้ของยงฮูสวยงามเหมือนเรียงความมากเขาขึ้นชกมา สิบเจ็ด ไฟท์ไม่แพ้ใครเลยสักคนและก่อนเริ่มการต่อสู้ยงฮูดันเห็นว่าไมเคิลสักลายพระเจ้าไว้ที่หลังซึ่งนั่นมันทำให้เขารู้สึกโกรธและเกลียดแถมมีพายกระซิบบอกว่าฆ่ามันเลยฆ่ามันพระเจ้ามันห่วยแตกแก้แค้นให้พ่อแกซะฆ่ามันนั่นแหละครับพอเริ่มการต่อสู้ยงฮูจึงเดินหน้าอัดแหลกเหมือนคนบ้าดีเดือด หลังจบการแข่งขันยงโฮก็เดินทางกลับบ้านนะครับแต่ว่าระหว่างเดินทางเขาดันฝันเห็นพ่อแบบลางๆแถมยังได้เห็นไม้กางเขนของพระเจ้ายงฮูที่เกลียดพระเจ้าอยู่แล้วเขากล่าวว่าจะทำลายไม้กางเขนทิ้งแต่ทำไม่ได้มีหนำซ้ำไม้กางเขนยังลุกเป็นเปลวไฟเพื่อขับไล่มารร้ายที่อยู่ในตัวจนทำให้ยงฮูสะดุ้งตื่น พอตื่นมายงฮูก็เห็นว่าที่ฝ่ามือด้านขวาดันมีแผลซะงั้นแน่นอนว่าเรื่องนี้มันทำให้ยงฮูงงมากเขาจึงรีบไปหาหมอหมอก็บอกว่าไม่มีอะไรจากนั้นยงฮูกลับบ้านมานอนตามปกติจนกระทั่งสิ่งที่ไม่ปกติได้ตามมานั่นคือจู่ๆมีปีศาจชั่วร้ายพยายามมุดสิงร่างยงฮูซึ่งไอ้ปีศาจนี้มันสิงไม่ได้นะครับไม่รู้ทำไมแต่ที่รู้แน่ๆคือบาดแผลที่มือของยงฮูเลือดไหลเยอะกว่าเดิมพอเป็นแบบนี้ยงฮูก็กลับมาให้หมอตรวจเหมือนเดิมนะครับแน่นอนว่าเรื่องนี้หมอก็ไม่เคยเจอเหมือนกันยังไงก็ต้องรอผลตรวจให้แน่ชัดอีกทีทางด้านผู้ช่วยเห็นยงฮูเป็นแบบนี้ก็เลยเล่าเรื่องหลานตัวเองให้ฟังแต่ก่อนหลานสาวผมก็มีอาการนอนไม่หลับครับเธอชอบฝันร้ายเห็นผีจนทำให้เธอป่วยหนักพี่สาวก็เลยพาหลานไปหาหมอเพื่อรักษาแต่ไปที่ไหนก็รักษาไม่หายจนกระทั่งมีคนแนะนำให้ไปหาร่างทรงร่างทรงเลยบอกว่าเป็นเพ่อวิญญาณร้ายจึงทำให้เธอเป็นแบบนี้และถ้าไม่ทำพิธีภายในสิบวันวิญญาณร้ายจะทำให้หลานตาบอดโดยส่วนตัวพี่สาวเป็นคนไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้นะครับจนกระทั่งครบสิบวันหลานก็ตาบอดจริงๆพี่สาวก็เลยรีบทำพิธีจนหลานหายป่วยถึงแม้ว่าจะหายป่วยแต่ตาก็ยังบอดเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเธอสามารถมองเห็นวิญญาณได้ตอนนี้เธอเลยเป็นร่างทรงครับถ้าคุณสนใจผมนัดเจอให้ได้นะครับแน่นอนว่ายงฮูไม่สนใจอยู่แล้วเพราะเขาไม่เชื่อเรื่องอะไรแบบนี้แต่พอเขายังเป็นแบบเดิมเลือดไหลแบบเดิมแถมวิทยาศาสตร์ยังให้คำตอบไม่ได้ว่าเป็นเพราะอะไรยงฮูจึงตัดสินใจให้ผู้ช่วยพาไปหาหลานที่เป็นร่างทรงพอร่างทรงเห็นยงฮูเธอถึงกับตกใจที่ตกใจนั่นก็เพราะเธอเห็นว่ามีปีศาจตามติดยงฮูโคตรเยอะยงฮูสงสัยเลยถามว่าทำไมเป็นงั้นร่างทรงก็เลยบอกว่าคุณปล่อยจิตใจเข้าหาด้านมืดพวกปีศาจก็เลยตามติดคุณซื่อบื้อสมัดก็คือตอนที่ชกมวยนั่นแหละครับที่ยงฮูได้ยินเสียงพายกระซิบแล้วดันทำตามว่าแต่ที่ฝ่ามือฉันบอกได้ไหมว่ามันคืออะไรร่างทรงก็เลยทำการเข้าทรงเพื่อหาคำตอบจนรู้ว่าบาดแผลที่อยู่ฝ่ามือมันเปรียบเสมือนไม้กางเขน พอเห็นแบบนี้ร่างทรงจึงแนะนำให้ไปโบสถ์แถวบ้านตอนเที่ยงคืนถ้าคุณไปที่นั่นจะมีคนคอยช่วยคุณค่ะเมื่อรู้แบบนั้นยงฮูจึงมาที่โบสถ์ตอนเที่ยงคืนแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้เนื่องจากว่าจู่ๆมีฝูงอีกาบินไล่ไม่รู้ทำไม ถ้าถามว่าทำไมคงเป็นเพราะตอนนี้ข้างในบาทหลวงกำลังทำพิธีขับไล่ปีศาจแต่ว่าการขับไล่คราวนี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะว่าปีศาจตัวนี้อิทธิฤทธิ์มันแรงมากเจอแบบนี้เข้าไปบาทหลวงซอยก็ไม่อยู่ละครับเลยวิ่งหนีจึงทำให้คุณพ่อโดนเล่นงานคนเดียวจะตายห่าโชคดีที่ว่าตอนนั้นยงฮูเข้ามาช่วยได้ทันเวลาเขาแค่ลากคอไอ้ปีศาจลงมากระทืบแล้วใช้มือที่มีแผลกดหน้าเอาไว้และนั่นส่งผลทำให้ปีศาจเริ่มมอดไหม้คุณพ่อก็เลยใช้น้ำมนต์ลาดใส่อีกทีจึงทำให้ปีศาจที่สิงร่างผู้ชายคนนี้แหลกสลายหายไป จากนั้นยงฮูถามเข้าประเด็นว่าแผลนี่คืออะไรคุณพ่อเลยบอกว่ามันเหมือนรอยแผลที่พระเยซูโดนตรึงกับไม้กางเขนมันจะเกิดขึ้นกับคนที่มีศรัทธาแรงกล้าเราเรียกว่ารอยประทับสวรรค์พอรู้แบบนี้มันทำให้ยงฮูอารมณ์เสียนะครับเพราะเขาไม่เชื่อในพระเจ้าจังหวะนั้นปีศาจก็เลยกระซิบให้ยงฮูฆ่าบาทหลวงนี่ซะฆ่ามันมันโกหกฆ่ามันฆ่ามันคุณพ่อที่เห็นว่ายงฮูเริ่มแย่เขาก็เลยสวดมนต์จนทำให้ยงฮูใจเย็นโอเคนะยงฮูเลยบอกว่าก็ดีครับแต่บางครั้งผมก็ยังได้ยินเสียงพวกนี้อยู่คุณพ่อก็เลยบอกว่าถ้ามีเวลาพ่อสามารถทำพิธีที่บ้านให้ได้นะจากนั้นคุณพ่อไปทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่บ้านยงฮูพร้อมแอบเอาสร้อยไม้กางเขนทิ้งไว้ให้พอเสร็จพิธีคุณพ่อก็ได้เจอกับบาทหลวงชอยสาเหตุที่บาทหลวงชอยมาหาคุณพ่อเพราะเขาอยากขอโทษผมคงทำต่อไปไม่ได้ครับคุณพ่อเลยบอกว่าปลอดภัยก็ดีแล้วจะพักก็ได้นะแต่อย่าเพิ่งหมดศรัทธาก่อนซะล่ะทางฝั่งยงฮูตอนนี้รู้สึกดีมากนะครับที่นอนหลับสบายแถมตื่นมาก็ไม่มีเลือดระหว่างนั้นเขาดันเห็นสร้อยที่คุณพ่อทิ้งเอาไว้พอดีเขาเลยกล่าวว่าจะเอาไปกดซักโครกทิ้งนะครับแต่ว่าเกรงใจพี่แกก็เลยเอาไปคืนทางด้านคุณพ่อที่เห็นแบบนั้นแกเข้าใจนะครับเรื่องแบบนี้คงต้องใช้เวลาจากนั้นคุณพ่อได้คุยกับท่านบิชอปในเรื่องที่เกิดขึ้นพิธีขับไล่ปีศาจล่าสุดผ่านไปได้ด้วยดีครับและผมมั่นใจเลยว่าบาทหลวงปีศาจอยู่ที่นี่แน่นอนครับ ตัดมาที่จีชินตอนนี้เขารีบมาที่ผับเพราะว่ามีมาเฟียอยากคุยเรื่องงานด้วยก็คือมาเฟียอยากให้จีจ้างบริษัทเขาดูแลที่นี่นะครับและถ้าปฏิเสธระวังร้านไฟไหม้นะจ๊ะคุณจีทางด้านจีได้ยินแบบนั้นเลยเล่นตามน้ำไปก่อนและเขาก็ได้ใช้พลังของซาตานเพื่อทำให้มาเฟียผิดใจกับมือขวาคนสนิทนี่คุณมาเฟียระวังมือขวาคุณด้วยนะผู้ชายคนนั้นติดหนี้เยอะมากเขาเลยกล่าวว่าจะขายบริษัทคุณให้นายหน้าผู้ชายนี่มาเฟียที่รู้แบบนั้นจึงรีบไปหามือขวาแบบหน้ามืดตามัวส่วนจีก็ได้ลงมาที่ห้องลับใต้ดินเพื่อบูชาซาตานข้าขอมอบหัวใจคนบาปให้กับท่าน โปรดท่านจงมอบพลังให้กับข้าและในช่วงเวลาเดียวกันมาเฟียได้ลงมือสังหารมือขวาทั้งที่มือขวาไม่ได้ทำอะไรผิดนี่แหละครับคือหัวใจคนบาปที่จีต้องการจากนั้นจีได้ร่ายคำสาปเพื่อทำให้มาเฟียหัวใจวายและตายลงไป ท่านซาตานผู้ยิ่งใหญ่ของข้า ได้โปรดประทานชีวิตนิรันดร์ให้ข้าด้วย ทางด้านยงโฮตอนนี้ก็กลับมาฝันร้ายมีอาการแบบเดิมนะครับสาเหตุที่เป็นแบบเดิมนั่นเพราะว่าเขาดันเอาไม้กางเขนไปคืนคุณพ่อส่วนคุณพ่อตอนนี้เขาได้รับรายงานจากโบสถ์ว่าล่าสุดมีหญิงสาวเกิดอาการประหลาดเหมือนโดนปีศาจเข้าสิงเลยอยากให้ไปช่วยทางฝั่งคุณพ่อก็อยากได้คนไปช่วยนะครับแต่ว่าบาทหลวงที่กล้าไล่ปีศาจแบบนี้หายากงานนี้คุณพ่อต้องลุยเดี่ยวต่อมาคุณพ่อก็ได้เจอกับยงฮูสาเหตุที่ยงฮูมาหาไม่มีอะไรมากครับเขาแค่อยากได้เครื่องรางไปไว้ที่บ้านคือถ้าไม่มีเครื่องรางก็นอนไม่หลับอ่ะคุณพ่อที่เห็นว่ายงฮูไม่ชอบไม้กางเขนแกก็เลยเอาถุงเครื่องรางให้ที่จริงเธอไม่ต้องใช้ก็ได้นะขอแค่มีศรัทธาต่อพระเจ้าก็ไม่ต้องกังวลอะไรยงฮูเลยบอกว่าผมไม่เชื่อในพระเจ้า ตอนที่พ่อผมไม่สบายมีบาทหลวงบอกให้ผมสวดภาวนาผมเลยนั่งสวดทั้งคืนสุดท้ายมันก็แค่คำโกหกคุณพ่อเลยบอกว่าตอนที่ฉันทำงานนี้ใหม่ๆฉันก็มีคำถามมากมายเหมือนเธอนั่นแหละจนฉันได้รู้ว่าทุกอย่างมันต้องศรัทธาจากใจจริงไม่ใช่ทำตามที่คนอื่นบอกมาจากนั้นคุณพ่อได้ขอตัวไปทำงานยงฮูเห็นว่าคุณพ่อไปคนเดียวเขาเลยอาสาไปส่งตอนแรกยงฮูจะมาส่งเฉยๆนะครับแต่พอเขาเห็นคุณพ่อเดินไปทำงานคนเดียวมันทำให้เขานึกถึงพ่อตัวเองเขาก็เลยไปเป็นเพื่อนและก่อนจะเริ่มงานคุณพ่อได้เตือนว่าปีศาจสามารถอ่านความคิดเราได้ระวังด้วยล่ะสำหรับการไล่ปีศาจในคราวนี้เป็นการไล่ปีศาจจากหญิงสาวรายหนึ่งอันดับแรกคุณพ่อได้ใช้ไม้เบาโดยการเอาไม้กางเขนไปขู่ซึ่งปีศาจมันไม่กลัวนะครับในเมื่อใช้ไม้เบาไม่ได้มันก็ต้องใช้ไม้แข็งคุณพ่อก็เลยให้ยงฮูกดร่างหญิงสาวเอาไว้แล้วเทน้ำมนต์ใส่ปากบอกเลยโดนยัดเต็มปากขนาดนี้ปีศาจมันก็เผยตัวตนสิครับจังหวะนั้นมันเลยใช้พลังอัดใส่คุณพ่อแล้วลากยงฮูไปเล่นบนเพดานระหว่างนั้นปีศาจมันได้อ่านความคิดยงฮูแล้วพูดว่า ข้านี่แหละคือตัวตนที่สิงร่างคนที่ฆ่าพ่อของเจ้าพอยงฮูรู้แบบนั้นก็ของขึ้นสิครับเขาเลยจะบีบคอปีศาจให้ตายห่าทางด้านคุณพ่อที่เห็นว่ายงฮูขาดสติจึงรีบมาเตือนให้เขาใจเย็นและเมื่อยงฮูใจเย็นแล้วได้สติเขาจึงใช้ฝ่ามือพระเจ้าเพื่อฆ่าปีศาจซึ่งนั่นมันก็ทำให้จีที่เป็นร่างต้นรู้เลยว่าปีศาจของเขาได้ตายไปแล้ว ต่อมายงฮูสงสัยเลยถามคุณพ่อว่าทำไมเธอเป็นแบบนั้น คุณพ่อเลยบอกว่ามีบาทหลวงบางคนได้ทำพิธีบูชาปีศาจ พวกเขาอัญเชิญปีศาจมาสิงร่างผู้คนเพื่อแย่งชิงร่างกายและดวงวิญญาณ และส่งดวงวิญญาณนั้นไปให้ซาตาน เพราะงั้นฉันจึงมีหน้าที่กำจัดบาทหลวงปีศาจ แล้วที่คุณบอกว่าการที่ผมมีแผลแบบนี้เพราะเกิดจากแรงศรัทธา แต่ผมไม่เชื่อในพระเจ้านี่ได้ไง คุณพ่อก็เลยบอกว่าไม่ใช่ว่าเธอไม่เชื่อหรอก แต่เป็นเพราะว่าเธอเจ็บปวดเพราะเชื่ออย่างสุดใจ เธอจึงเลือกที่จะเกลียดพระเจ้า คนเราจะเกลียดได้ก็ต้องเคยรักมาก่อนสิ จากนั้นคุณพ่อและยงฮูก็กลับมาหาอะไรกินนั่งดื่มคุยไปเรื่อย ส่วนจีที่โดนกำจัดปีศาจเขาก็ไม่อยู่เฉยนะครับ เขาได้ใช้พลังของซาตานเพื่อขอคำชี้แนะ พอเห็นแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจึงทำตามสิ่งนั้น อันดับแรกจีมาที่บ้านเด็กกำพร้าเพราะเขาเห็นแล้วนะว่าจะมีเด็กคนหนึ่งโดนรังแกอย่างหนักที่นี่ สาเหตุที่มาที่นี่เพราะเขาจะทำให้เด็กที่โดนรังแก กลายเป็นเด็กที่มีแต่โทสะแล้วบูชาซาตาน จากนั้นจีก็มาดักรอยงฮูแล้วพูดว่า ขอโทษนะ คุณยงฮูใช่ไหม ยงฮูเลยถามว่านายเป็นใคร นี่คุณจำผมไม่ได้เหรอ ผมคือผู้ช่วยบาทหลวงอัน คนที่วิ่งออกจากโบสถ์ตอนนั้นไง ผมได้ข่าวว่าคุณมีรอยแผลที่ฝ่ามือใช่ไหม ผมผมเองก็มีเหมือนกัน แผลเนี่ยมันเริ่มกัดกินผม บาทหลวงอันรู้เรื่องนี้ดี ที่เขาไม่พูดเพราะเขาจะหลอกใช้คุณ พรุ่งนี้เขาจะโทรมาขอให้คุณช่วย อย่ายอมเป็นแบบผมเลยนะ ผมไปละ ในวันต่อมาคุณพ่อก็ได้รับรายงานจากบ้านเด็กกำพร้าว่ามีเด็กคนหนึ่งโดนปีศาจเข้าสิง และดูเหมือนว่าซิสเตอร์จะเอาไม่อยู่เลยอยากให้ไปช่วย คุณพ่อที่รู้แบบนั้นเลยโทรหายงฮู แต่ว่ายงฮูไม่รับสายนะครับ เพราะเขายังคาใจกับสิ่งที่ได้ยินมา ในเมื่อยงฮูไม่มาคุณพ่อก็เลยไปไล่ปีศาจคนเดียว ส่วนยงฮูเข้ามาหาเควินเพื่อคุยเรื่องงาน อันที่จริงยงฮูไม่ได้สนใจเรื่องงานเท่าไหร่นะครับ เขาแค่มาลองนั่งฟังดูแล้วคิดเรื่องคุณพ่อไปด้วย ทางด้านคุณพ่อตอนนี้เจอศึกหนักล่ะครับ ที่ว่าศึกหนักเนื่องจากว่าไม่ว่าแกจะไล่ปีศาจไปได้ยังไง ปีศาจตัวอื่นมันก็วนเวียนมาสิงร่างเด็กคนนี้อยู่ดี และนั่นมันทำให้แกรู้เลยว่าปีศาจที่อยู่ในร่างเด็กคนนี้มีจำนวนมาก ทางฝั่งยงฮูตอนนี้เขาตัดสินใจมาช่วยคุณพ่อ เพราะเขามีความรู้สึกว่าคุณพ่อไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรเหมือนที่ได้ยินมา ทางด้านคุณพ่อเองก็ได้ใช้วิชาไล่ปีศาจไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ร่างกายเขาเริ่มอ่อนแอไม่มีพลัง เขาจึงโดนปีศาจขึ้นขี่คอขย่ำใส่หน้า โชคดีที่ว่ายงฮูเข้ามาช่วยได้ทันเวลา เขาจึงใช้ฝ่ามือพระเจ้าบวกน้ำมนต์เพื่อขับไล่ปีศาจ หลังจากขับไล่สำเร็จยงฮูก็เข้าไปดูคุณพ่อนะครับซึ่งแกไม่เป็นอะไรมากจากนั้นคุณพ่อได้ถามเด็กที่โดนสิงว่าเธอพอจำอะไรได้ไหมหรือเคยเจอคนแปลกหน้ามาคุยด้วยหรือเปล่าเด็กน้อยก็บอกนะว่าเคยเจอบาทหลวงที่ใส่ปลอกคอสีดำมาคุยด้วยแต่น่าเสียดายที่จำหน้าตาไม่ได้ในเมื่อไม่ได้อะไรคุณพ่อจึงกลับบ้านแล้วถามยงฮูว่าทำไมถึงกลับมาช่วยฉันล่ะยงฮูเลยบอกว่าปกติเวลาเห็นไม้กางเขนผมจะอารมณ์เสียมากแต่ว่าวันนี้ผมเห็นไม้กางเขนแล้วรู้สึกสงบผมว่าคุณทำให้ผมเปลี่ยนไปผมศรัทธาในตัวคุณ ตัดมาที่จีตอนนี้เขาเริ่มแผนสองซึ่งแผนสองที่ว่าคือเขาได้ทำการเชื่อมจิตควบคุมหมาเพื่อไปงาบคอเด็กคนเดิมและเมื่อเด็กคนนั้นตายซาตานจึงมอบเขี้ยวปีศาจให้กับเขาซึ่งนี่แหละครับคือเครื่องมือที่จะนำไปสู่แผนต่อไปต่อมาพวกคุณพ่อจึงรีบมาดูเด็กคนนั้นหลังจากได้รับรายงานจากซิสเตอร์พอเห็นแบบนี้รู้เลยว่าเป็นฝีมือของบาทหลวงปีศาจแน่ๆระหว่างนั้นจีได้ใช้พลังทำให้ไฟกระพริบเพื่อหลอกล่อให้ยงฮูวิ่งตามแล้วเขาก็ทำให้เด็กคนนั้นฟื้นขึ้นมาเพื่อล่อคุณพ่อในเมื่อคุณพ่อเผลอจีจึงเข้าล็อกคอคุณพ่อทันทีฝั่งยงฮูที่ได้ยินเสียงคุณพ่อร้องจึงรีบมาดูแล้วเห็นว่าไอ้จีได้ใช้เข็มปีศาจจี้คอเขาอยู่ แกเนี่ยหัวดื้อกว่าที่คิดนะถ้าอยากช่วยไอ้แก่นี่จงปฏิเสธพระเจ้าซะไม่งั้นมันตายยงฮูไม่มีทางเลือกเขาเลยจะทำตามแต่ว่าคุณพ่อไม่อยากให้ทำแบบนั้นแกจึงยอมแทงเขี้ยวปีศาจใส่ตนเองส่งผลให้แกโดนคำสาปและกำลังจะตายยงฮูที่ไม่อยากให้คุณพ่อตายเลยถามว่าแล้วผมต้องทำยังไงผมควรทำไงดีคุณพ่อเลยบอกว่าบาทหลวงชอยช่วยได้พอรู้แบบนั้นยงฮูจึงรีบพาคุณพ่อไปหาบาทหลวงชอยบาทหลวงชอยก็พยายามท่องมนต์ควบคุมคำสาปให้ยงฮูที่เห็นว่าคุณพ่อยังมีสติเลยพูดว่าพักก่อนเถอะครับเดี๋ยวผมหาทางจัดการเรื่องนี้เองคุณพ่อเลยบอกว่าผู้หญิงที่เราเคยช่วยเธอน่าจะรู้อะไรอยู่บ้างในเมื่อรู้แบบนั้นยงฮูจึงกลับไปเตรียมตัวแล้วไปหาผู้หญิงคนนั้นซึ่งเขาได้ถามเธอคนนี้ว่าบาทหลวงที่เคยช่วยคุณเขาอยู่ในอันตรายช่วยบอกได้ไหมว่าไอ้เวรที่ทำให้คุณเป็นแบบนั้นมันอยู่ที่ไหนตอนแรกเธอคนนี้ไม่กล้าบอกนะครับแต่เห็นแก่คุณพ่อที่เคยช่วยเธอจึงยอมบอกไปทางด้านจีก็รู้ดีนะว่าในไม่ช้ายงฮูต้องมาหาแน่ๆเขาจึงทำการอัญเชิญปีศาจมาสิงร่างลูกน้องเพื่อไปดักรอกระทืบยงฮูและพอยงฮูมาถึงที่นี่พวกปีศาจก็วิ่งไปหาตรีนอย่างเดียวล่ะครับโดยไม่สนอะไรบอกเลยว่าต่อให้มีปีศาจเป็นสิบก็เอายงฮูไม่ลงพ่อหมอนี่ตีเก่งมากมีหนำซ้ำพี่แกยังมีฝ่ามือพระเจ้างานนี้พวกปีศาจโดนเผาหัวตายเรียบทางด้านจีที่เห็นแบบนั้นก็อยู่ไม่สุขล่ะครับเขาจึงรีบมาขอคำชี้แนะจากซาตานว่าทำไงดี ซาตานก็เลยบอกให้เขาใช้เขี้ยวปีศาจแทงหัวใจตัวเองซะแล้วแกจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุดันโคตรๆตอนแรกจีไม่กล้านะครับเพราะกลัวตายแต่พอเขารู้สึกว่ายงฮูใกล้เข้ามาทุกทีพี่แกก็เลยทำตามและนั่นส่งผลให้เขากลายร่างเป็นปีศาจที่ดุดันและน่ากลัวที่บอกว่าดุดันนี่ไม่เกินจริงนะครับเพราะว่าผิวหนังของจีโคตรจะแข็งแถมมี skill ต้านทานฝ่ามือพระเจ้าจึงทำให้ยงฮูไม่มีทางสู้และโดนคำสาปในที่สุด ถึงแม้ว่ายงฮูจะโดนคำสาปแต่เขายังมีคนสำคัญที่คอยช่วยอยู่เสมอ นั่นคือคุณพ่อของเขา ในเมื่อคุณพ่อเห็นว่าลูกชายกำลังแย่เขาจึงอัปเกรดฝ่ามือพระเจ้าทำให้มันมีพลังมากกว่าเดิมทางด้านจีที่เห็นว่ายงฮูยังไม่ตายเขาจึงรีบวิ่งใส่กะจะฆ่าอย่างเดียวบอกเลยว่าคราวนี้ทั้งสองสู้กันได้อย่างสู้ซี่ขูขีมากยงฮูที่เห็นว่าขืนปล่อยให้ยืดเยื้อแบบนี้คงไม่ดีเขาก็เลยใช้ท่าไม้ตายประกายทมิฬ เรียบร้อยครับเจอท่านี้เข้าไปถึงกับจุกลุกไม่ขึ้นยงฮูก็เลยรีบถอดเขี้ยวปีศาจมาเผาทำลายเพื่อช่วยคุณพ่อระหว่างนั้นปีศาจพันมือได้โผล่ขึ้นมาแล้วลากเอาร่างของจีลงไปนะครับไม่รู้ว่าการกระทำนี่คืออะไรแต่ที่แน่ๆคือ บาทหลวงอันกลับมาหายเป็นปกติ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ แล้วเจอกัน